อืมควร อืมสุดยอดพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับเด้อเมนูง่ายๆครับ
หนุ่มต้นคนอุบล
สวัสดีครับผมน้ำต้นคนอุบลครับพี่น้อง วันนี้ก็มาช่วงค่ำๆครับ พาพี่น้องมา เฮ็ดเมนู กินยามมื้อแลงครับเมนูง่ายๆครับ ทอดข้าวใส่ไข่ครับ บางคนอาจจะ เคยกินบางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับ ว่าเป็นแนวใดครับ ก็ ผู้เฮ็ดก็สเล็กก็ครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข้าวเหล็กที่ทอดเขาครับ ทาน้ำมันหอมพี่น้อง โอ้แจงนี้ไว้ในในโทรศัพท์ เอาเอาเอาไปจัดการ
ยังบ่ฮ้อนอยู่
ใช่ โอ้ยสิมือนี่สิบ่หอนมือ
ถ้ามันจืดก็แสดงว่ามันร้อน
เริ่มได้แล้วบ่เสียงแนวนี้
ยังยัง
อันดับแรกเฮ็ดจั่งใดอันดับแรก
ก็ปั้นข้าวคือจี่ข้าวนี่แหละ แล้วก็ซุบไข่
จวดแล้ววะ
แล้วก็จวด มันก็แบบจี่ข้าวนั่นล่ะ เพียงแต่ว่านี้มันทอดเอา
อ่าเบิ่งนี่พี่น้องไปบ่เคยเห็น บางคนมันก็บ่เคยกินเด้อครับเด้อ น่ะ โอ้ ข้าวเกลือไข่ก็มาปั๊บ บ่ต้องจี้ครับตัวนี้ทอดเอา
แสดงว่าน้ำมันบ่ค่อยร้อนปานใด
อืม เออนาๆค่อยๆมันก็ได้กินแล้ว นี่ครับ ทอดเอาก็แซ่บคือกันเด้อคือ ทอดโดนมาได้บาดนี่ จนมันสิเหลืองบ่
กะว่ามันสีเหลือง
จนกว่าไข่สิเหลืองพี่น้อง นี่ครับทอดบ่ต้องไฟแรงปานใดครับทอดไฟอ่อนๆปานกลางครับ นั่นสิไหม้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวทาสักคราวครับ นี่ พี่ค้างนะพี่น้องพี่ค้างนะ นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเออ เหลืองามไปเลย ปั๊บ
อืมคือแบบ คือมันอยู่ที่ขาง
ก่อนที่สองนะครับนี่ นี่เจอพี่น้องเอ้ยก่อนที่สองนะครับ หอม เป็นแต่แสบยังลองเฮ็ดกินบ้างเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ไปเตีย
นี่ก่อนที่สองเรื่องเลยพี่น้อง นี่ อุ้ยงามงามงาม เดี๋ยวจะมาเบิ่งครับตอนแล้วกินในเบิ่งพี่น้องมันแสบบ่ ครับ มา ปั๊บ เว้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเมนู นี่ครับ ข้าวทอดใส่ไข่ <laughs> เมนูบานๆครับ เหลืองามครับเดี๋ยวจะกินในเบิ่งหน่อยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเตือ ขวนนู้ อืม อืม อืมสุดยอดพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับเด้อเมนูง่ายๆครับ ช่วงนี้ โควิดครับ ไปใส่กระยาน แม่ง มีอะไรก็กินครับ ง่ายๆ อืม อร่อย อืม ไข่เยิ้มๆเลย
ขังกูอะ
อืม
อืมหอย
สุดยอดเลยเนี่ย
พอปะ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องต้นคนอุบลนำเด้อครับเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับเป็นคลิป เฮ็ดแนวกินครับแบบง่ายๆ บ่มีหยังหลายครับ เขาอยากไปกินข้าวกันครับ ขอกล่าวมาสวัสดีครับ
หนุ่มต้นคนอุบล